BMW เขาบอกว่าซ่อมหนัก เวลาซ่อมหนักอะซ่อมแรงมาก แล้วมาดูกันทำอะไรกันบ้างช่วงหน้าน้ำเรามาไล่กันจับคันนี้ก่อนดีกว่า F30 นะครับ เครื่อง B48 น้ำเข้าเครื่อง ไม่มีอะไรเลยโบ เดี๋ยวรอเปลี่ยน short block ทีเดียวเลย เพราะวัดกำลังอัดอะไรละกำลังอัดไม่ผ่านละ เพราะน้ำมันเข้าไปผสมเยอะมาก ก็รอ short block นะฮะ short block ตอนนี้ราคาก็อยู่ประมาณแสนบวกลบ แล้วแต่สภาพว่าเกรด A B C D อะไรยังไงนะครับ อันนี้ค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณนี้ แต่เบ็ดเสร็จแล้วอ่ะโอ้โหไหนจะโซ่ timing อีก ลูกค้าอยากให้เปลี่ยนเลยทีเดียวก็เตรียมงบกันเอาไว้ฮะประมาณแสนถึง200,000นะฮะดูความยากง่าย X1 อันนี้ดีกว่า U11 รถยังใหม่อยู่เลย เกียร์เป็น DCTF 2 นะฮะ ไอ้ลูกเนี้ยประหลาดตรงที่ว่าเกียร์มันค่อนข้างใหม่อยู่ เกียร์มันแตก ทีนี้เราก็เลยหา solution ลูกค้าก็หามาหมดแล้วล่ะ เกียร์มือ 2 ในไทย สุดท้ายเราก็ต้องสั่งเกียร์ญี่ปุ่น ซึ่งราคามันถูกลงกว่าเดิมอะเสนอมาเท่าไหร่ 300,000ใช่ไหมเหลืออยู่ประมาณแสนเท่าไหร่วะอยู่ประมาณแสนไม่เกิน150,000ค่าเกียร์ลดไป 50%เลย อันนี้ก็ถือว่าคุ้มกับลูกค้ามากๆ รวมของเหลว เดี๋ยวค่าแรงค่ายกอะไรต่างๆ ก็เดี๋ยวจัดการให้รวมชุดเพลาด้วย ส่วนคันนี้อาการหนักหน่อย 2 คันนี้เป็นไฮบริดทั้งคู่นะต้องพูดอย่างนี้ก่อน ต่าง gen กันนี้มันคือ gen F30 330e เครื่อง B48 ไอ้คันนี้เวลาขับไปไม่มีปัญหาหรอก ปัญหายอดนิยมคือเกียร์ไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหามันอยู่หน้าเกียร์คือ e-machine e-machine เนี่ยมันจะทำหน้าที่อะเวลาวัดโบมันขึ้นเลย e-machine too high ทีเนี้ยมันก็เลยสวิชเลยระหว่างเครื่องเกียร์เครื่องเกียร์อาการมันเหมือนแบบเรากำลังกระดึบกระดึบแบบเร็วๆอะดึ๊ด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 นะฮะมันเลยทำให้เดี๋ยวเราไปดูรูปกันว่า flywheel ขยับยังไงเดี๋ยวต่อจากคันนี้ก่อนเดี๋ยวผมพาไปดูความ emotional damage ของคันนี้เป็นยังไงกัน ส่วนคันนี้ลากจูงมาเลย อันนี้ไม่ต้องสืบก็น่าจะไปกันหลายที่แล้วล่ะสำหรับ G20 330e เครื่องตัวเดียวกันเลย B48 คันนี้เปิดอ่างเครื่องมาเลยอ่ะเป็นรูโบโบเลย น่าจะลุยน้ำแล้วก็กดสตาร์ทย้ำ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 จนลูกโผล่เลย ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือต้องเปลี่ยน short block ก่อนอันดับแรกเลย แล้วก็เดี๋ยวต้องมาไล่ระบบไฟฟ้าของเหลวทั้งคัน คันนี้หนักมาก ระดับหนึ่งตรงที่ว่า short block อ่ะในไทยเราอ่ะโคตรแพงแพงมาก อันนี้แพง ก็คาดว่า BMW 67 คันนี้เราจะพยายามจบให้ได้ คิดว่า 5-6 คันอ่ะจบทันก่อนปีใหม่ อันนี้ตอนนี้เรานั่งดูแลชิปปิ้งว่าใกล้จะถึงแล้วล่ะ ยังไงก็ถ้าขับขี่รู้ว่ารถน้ำท่วมมาอย่าสตาร์ทโดยเด็ดขาด 1 เลยนะ 2 ใช้รถลากจูงที่ถูกต้องนะครับ 3 อย่าไปทำอะไรกับตัวรถเลย ดีที่สุดให้มืออาชีพเป็นคน move รถและให้มาถึงช่าง mechanic ที่มีเครื่องมือตรวจเช็คอย่างละเอียดจะดีที่สุด ไม่งั้นน่ะจากราคาหลักหมื่นมันวิ่งเป็นหลักแสนเลยนะเนี่ยอย่างถ้าเรียงค่าใช้จ่ายเห็นไหมนี่รวมกันอ่ะเยอะมากเลยนะ ถ้าซ่อมเองอ่ะหรือเข้าศูนย์อ่ะก็ประมาณนี้นะครับอย่างอื่นเดี๋ยวไม่ว่ากันเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของฝั่งเบนซ์กันบ้าง เดี๋ยวเบนซ์ก็ไม่รอด เดี๋ยวมาดูเรื่องเบนซ์กันบ้าง เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำคลิปเบนซ์กันต่อว่า emotional damage มันเยอะขนาดไหน รวมถึงปอร์เช่ด้วย เจอกันครับ